ปาดหัวกบพี่น้อง หัวกบเอาบ่นี่ หัวกบเด้อพี่น้องเอ้ยล้วนๆเลย โอ้หัวกบล้วนๆ สวัสดีครับผมสวัสดีครับพอกันอีกคือเก่านะครับหากินแบบบ้านๆจากนุ่มอีสานห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทิดชื่นพาเลาะนะครับมื้อนี้นี่ได้สวิงมาแล้วครับแม่บ้านคือเก่านะครับมาสอนบวกปีที่แล้วมาสอนนี่นะครับก็รู้สึกว่าได้ดีแต่ว่าปีนี้พ่อเพิ่นมาสอนมานี่แล้วบัดนี้น้ำก็หลายถึงหลายถึงหกนะครับมาเบิ่งแล้วก็จักสิได้บ่ได้จังใดนะครับสิได้บ่ได้เฮาก็มาลุ้นกันนะครับเพราะว่าเฮามาหานะครับหาอยู่หากินได้แนวใดก็เอานะครับบ่จำเป็นต้องว่าเป็นหวกนะครับเป็นกระปูน้อยจังซี่เฮาก็เอาหมองนี้บ่มีเฮาก็ไปหม่องใหม่นะครับอ่ะบัดนี้เฮามาเบิ่งหนองนี้ซะก่อนนะครับว่าสิได้หรือบ่ได้บ่ได้เฮาก็แค่ย้ายหม่องครับผม ลองน้ำขังนะ แต่ว่าห้อยเขาสอนจนอันนี้แล้วล่ะ ก็ บ่รู้ละมาแล้วก็คือต้องสอน ได้บ่ได้ก็ต้องสอนไว้ก่อนนะครับผมบ่ได้หม่องนี้เฮาก็ไปหม่องใหม่เรื่อยๆการหาเนาะครับการหา หาอยู่หากินแบบบ้านๆนุ่มอีสานห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทิดชื่นพาเลาะกับผ้าเลาะคือเก่านะครับมื้อนี้ มื้อนี้มันมาสอนนะครับมื้อนี้มาสอน หลังจากขึ้นเขาเขาป่าแล้วมื้อนี้ก็มาหาสอนลงน้ำจักเทื่อนะครับ
แม่ใส่กับปูคือบ่มา
มื้อนี้ ได้ไปเรื่อยๆนะครับหาไปเรื่อยๆครับผม ตอนเขาในป่าจังสี่ห้าลังเทื่อก็ได้แมงดาเทื่อละสองตัวพุ่นเด้ปีกาย แต่ปีนี้บ่เห็นมีแมงดาเลย
อืม
ปีนี้แมงดาบ่เห็นปีกายนี่ว่าบาทละสองพุ่นแหล้ว มาสอนในบวก นะมาลุ้นเบิ่งนำกันครับว่าน้องนี่สิพ่อได้หยังบ่แน่นอนครับเนาะ โอ้ยคือหยังก็คือสิบ่หมุนโอ้มีหัวกแต่ว่าหัวกหยังเว้ย
กบ
นะครับก็ได้พ่อประมาณได้สิแหละครับหาเล็กหา
หาหา
เก็บเล็กผสมหน่อยไปเรื่อยๆหม่องละโตสองโตหม่องจังไดก็หาไปกันครับ
น้ำมันหลาย
อืมช่วงนี้น้ำก็หลายฝนตกซุมื้อเนาะ นี่กระปูหน่อยไหม หัวก อุ้ยกระปูหน่อยไหมเนาะเบิ่งนี่ โอ้ยยังบ่นอกเข่าพี่น้องเลย <laughs> ก็ซ้ำนี่โซวานเข่าใหญ่แล้วปูนี่บ่ต้องห่วงแล้วบัดนี้ครับ สอนไปเรื่อยๆนะครับเนาะหากินกันไปเรื่อยๆครับผมบาดใดบาดบ่ได้ หาเลาะพุละอ้อมโคกอ้อมดงไปเรื่อยมองนี้บ่มีไปมองหน้าไปเรื่อยๆครับ หัวโขบ อุ้ย โอ้ยในบาทละซ้ำนี่พี่น้องเอ้ย เฮ้ยเบิ่งเนี่ย หัวกบนะครับหัวกบหัวกบ พูดนะ วิ
หมูตะพอได้
จังได้มางามแท้พี่น้องเอ้ยฮวกกบได้มีแต่ตัวใหญ่ๆว้าดที่โถ คักขนาดเลย ฮะ ไปสอนมึงอีกครับอยู่น้องเดียวเดียวนี่เลยครับแหงสอนแหงขึ้นเพิ่นวะ นะครับน้องนี่แหงสอนแหงแต่ขึ้น สอนไปเรื่อยๆครับหาไปเรื่อยๆผุนบอนยิบยับยิบยับไล่ออกจากป่านะครับไล่ออกจากป่าแล้วก็ มาสอนครับไล่ออกจากป่าแล้วก็มาสอนเอา ไล่เพิ่นลงไปอยู่ซี่กลางๆแล้วก็สอนเอานะครับเนาะไปขอตัวสอนอีกก่อนนะครับเด้อ สอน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  มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาสอนน้ำกัน ผู้ใดว่าข่อยสอนบ่หมานก็จึงทำมาลุ้นกันนะครับเด้อหมานบ่หมานก็ได้ หลังก็ ว้า มาเบิ้งมาเบิ้งบาดนี่โอ้แห้งสอนแห้งขึ้นพี่น้องเอ้ยพูนอากลากอีกแล้วพี่น้องเอ้ยพูนอ่ะ มีหดแมงดาน้อยพูนอ่ะ แมงสีดาน้อยสองสามตัวเบิ่งเบิ่งหกกบพี่น้องเอ้ย ขาวจานผ่านอยู่นี่ โอ้ คัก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  แมงดาน้อยครับผม แมงดาน้อยแมงดาบ่ท่านได้ใหญ่ นะครับเดี๋ยว ขออนุญาตเก็บก่อนครับผม เปลี่ยนหมายไหมครับ วันนี้มาทงหน้าบัดนี้ ย้ายมาทงหน้าลองเบิ่ง มองหันเมดแล้ว มาทงหน้าแต่ว่าทงหน้านี่ก็ สีเท่าเยอะอีหลีพุ่น แต่ว่าก็ต้องสอนเอาออกก่อน กับพ่อมีด้วยครับมีห่างๆถือบาทละสองสามตัว แต่ว่าเป็นหัวกบกับตัวใหญ่ดีอยู่นะครับน้ำทงหน้า สอนไปเรื่อยๆครับ เพราะว่า ถ้าได้น้อยได้หลายก็ได้เอาคือเก่าครับเก็บเล็กผสมน้อยบาทละสี่ตัวห้าตัวไป นะครับเดี๋ยวก็ พ่อหมกเอง สอนไปเรื่อย นี่ก็สิได้เบิ่งนะครับว่าผลงาน สอนเที่ยวนึงขึ้นมาเนี่ย สิได้น้อยได้หลาย มาหันก็ได้เที่ยวหลายๆตัวเติบอยู่น้ำคลองหน่อยนะครับ แต่แต่แต่แวดนี่ไหม เดี๋ยวก็นำหาหมอนเพิ่นดอกเว้ย
หกตัวจัก
เอาแล้วครับกับบ่รู้ครับว่าสิได้จักตัวเนาะ มาลุ้นเบิ่งน้ำกันครับผมเพราะว่า เฮามาหาเนาะครับบ่แม่นเฮามาเอา เออก็มีพอได้อยู่ ขาวจันพันอยู่นี่คือ ตัวหัวกบเนาะครับ หัวกบเลยล่ะเนี่ย หัวกบตัวใหญ่ๆเลยครับ อันนี้บ่แม่นอันหยังเนาะครับนี่เท่า ขี้ไข่น้ำนะครับขี้ไข่น้ำสีเท่าขี้ไข่น้ำนั่นแหละ บาทหนึ่งบาทหนึ่งก็ได้เทียละซ้ำนี่ก็ยังดีอยู่นะครับผม ก็สิพอได้ ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่ล่ะครับ เมนูแบบบ้านๆเฮาเฮ็ดกินหลากได้หลายหลากหลากหลาย นะครับบ่ว่าสิหมกบ่ว่าสิแกงใส่หน่อไม้ส้มเนาะครับได้คือเก่า
ใส่ ใบบักพริก
เพาะใส่หมกใส่ผักอีตูลาวเฮาแห่งแต่แซ่บหลาย ได้หลายเติบแล้วครับเกือบสิ พวกคงไว้แล้วละใกล้แล้วหาไปอีกจักน้องหนึ่งเฮาก็สิได้เวลากันเขียดจะน่าหลายหลายแต่ว่าบ่เอานะครับ ถือปลาละสิบตัวอยู่เขียดจะน่า บ่เอาครับ เขียดจะน่าเอาไว้ใส่เปิ้นห้องให้ฟัง <laughs> ฮวกกบเนี่ยมันตัวใหญ่แท้พี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ สิเป็นกบเหรอแม่ ยังแต่สิกัดหางนี้สุดตัวนี้แม่เบิ่ง เบิ่งใส่เบิ่งใส่เพิ่นเบิ่งใส่เพิ่นเบิ่งเพิ่นทาเพิ่นโดดโอ้ตกน้ำโอ้ยเกือบแม่นบ่ได้นะครับตัวบักใหญ่หนึงคุณ คุณอ่ะโอ้ กบ ฮวกกบคักๆแน่นะครับโอ้ แต่ว่าบ่ผิดศีลนะครับแล้วบ่บ่ต้องย่านบาปด้วยนะครับ บ่ต้องย่านบาปผู้ใดว่ามาสอนฮวกกบย่านบาปบ่แม่นนะครับเพราะว่าผมสังเกตเบิ่งแล้วครับศีลสิบข้อนี่บ่มีศีลข้อใดว่าที่ว่าฮวกนาติปาตาเวบ่มีหรอกครับมีแต่ป่านะนะครับ <laughs> หยอกๆครับผม ว่าเฮาสอนฮวกกบนี่บ่แม่นสิว่ามาสอนละให้มันได้โลดเด้อครับเนี่ยเพิ่นต้องยองน้ำให้เพิ่นขุ่นๆจังซี่ซะก่อนนะครับนี่มา ตักลงจวดเดียวนี่เพิ่นให้มาตักเอาพุ่น เอ้ยพุ่นน่ะฮวกกบบาทละสิบละยี่สิบ เพิ่นสิย่องให้ยองให้น้ำขุ่นจังซี่ก่อนครับนี่ กวนให้น้ำขุ่นๆพอแต่น้ำขุ่นแล้วนี่สิเบิ่ง ฝาดหนึ่งฝาดหนึ่งพุ่น พูดอะฮวกกบอะ แกงไปแกงมารอๆฟังซื่อๆได้นี่ พูด เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะครับเด้อเก็บไปก่อนอู้นี่ได้อีกแล้วว่าท่านได้อีกแล้วได้อีกแล้วอู้ทูพุ่นอู้ ปฏิโถ ปฏิโถ อุ้ยฮวกกบ พูด ฮวกกบเลยครับนี่ล้วนๆเลยตะกบล้วนๆนะครับ หากินแบบบ้านๆเฮานะครับพ่อได้หมกพ่อได้แกงเส้นน้องไม่สมเนาะครับผม
มาสอนฮวกนำกัน มาขึ้นมาเบิ่งถึกบ่ถึกบ่ ถึกบ่โดน
ปา ดที่ไหวไหม ฮวกกบบังเนี่ยโอ้ยฮวกกบกับปูน้อยก็มีเต็มเลยปาดที่ทั่ว โอ้ยฮวกกบคักๆแน่ๆพ่อน้องเอ้ยคักแน่อีหลีปาด คักคักคัก
บ่เจ็บ
ปาดแล่นยี่สิบกิโลกับบ่เมื่อยทอพี่น้องเอ้ย มันคือเมื่อยคักเมื่อยแน่แท้
สอนอยู่บ่เดียว
แห้งซ้อนแห้ง
สอนอยู่บ่เดียวนึง
แห้งน้ำแห้งคุ้นพันแห้งขึ้น บวกเดียวๆนี่พี่น้องเอ้ย
เป็นเขาก็ช่วยกัน
นี่เด้อเสาสูงๆเนี่ยผู้ใดว่าตัวก็ได้บ่ได้ตัวดอกเด้อครับ ผู้ใดฮู้จักหม่องนี้ก็มาโลด บ่ได้ตัวผู้ใดทั้งสิ้นเพราะบ่เป็นคนมักตัวเด้อครับเด้อ ผู้ใดอยากสอนก็มาโลดบ่ได้ว่ากัน นะครับพี่ โอ้ย เมื่อย แล่นยี่สิบกิโลก็บ่เมื่อยปานพี่น้องเอ้ย น้องเดียวนี่ก็พอแห้งละ เมื่อยหลาย หาเปิดให้เพิ่นเปิดให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่งนำเนี่ย ก็สีเตรียมถังแหละกบล้วนๆนี่ได้ตัวทอดนี่ก็ตีน นี่ไหนมันใหญ่คักใหญ่ในหัวกบก็ได้ ผู้มันนี่สมาชิกก็เข้ามาเพิ่มกันอีกแล้ว นะครับมาได้เบิดบ้านนะครับเด้อ ผู้ใดอยากหาอยู่หากินนะครับบ่ได้หวงกันบ่ได้ตัวกันนี่แหละเสาสูงนี่แหละ ผู้ใดเห็นว่าเสาสูงตัวนี้อยู่ใส่กันอยู่นี่เด้อครับเด้อ มาโลด <laughs> ไปครับ พัดกันสอนพัดกันถือ ผู้หนึ่งเมื่อยผู้หนึ่งสอนผู้หนึ่งสอน กะผู้หนึ่งถือนะครับไปเรื่อยๆบาทละสี่ละห้าละหกอย่างสี่ครับ นี่แหละครับไปกันเรื่อยๆอย่างสี่เลยครับผม สอนฮวกครับ เรื่อยๆผู้ถือก็ถือน้ำกรดไป บาทละสองละสามละสี่ละห้าก็เอาแล้วเนาะ แต่ฮวกตัวใหญ่ จับไปเรื่อยๆครับ หากินแบบบ้านๆหนุ่มอีสานห้าสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้มาทันล้นเออไป เก็บไปเรื่อยๆครับอุ้ยมือต้น ตกลง น้ำมองน้ำก็เลิก เลิกว่าใครถือหรอกเลิกว่าใครถือถือตื้นๆ ไปเก็บไปตื้นๆครับ ส่วน กำลังมวลฝนพัดมาไล่พี่น้องเอ้ย จักว่าเป็นจังใดบัดมือสิหมานบัดคือเป็นดอกจังสีสิจ๋าเว้าสู่ฟัง หันนันเด้อหันนันเด้อพี่น้อง <laughs> คือสิบ่ได้ขึ้นซะทีนี่สอนกำลังมวนกำลังได้เลยแม่นี่แม่ กำลังมวนกำลังได้เลยพุ่น วันนี้อือคือมาจังซี่ล่ะคือว่าสิสอนได้อยู่บ่ครับพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิบ่ได้อวยสติครับ ไปจังได๋ก็กลับบ้านก่อนนะครับผมลมเริ่มสิมาแฮงแล้วครับผม มากลับมาสรุปยอดสรุปผลกันมื้อนี้เนาะครับ กระติกนี่ก็ <laughs> กระติกนี่เกือบเต็มแล้วครับ เห็นบ่ครับไม่ต้องห่วงกบเลยตอนตอนนี้ลมมาแห้งแห้งครับพี่น้องเอ้ย ลมมาแห้งครับ ฟังเสียงลม ว้ายเป็นตะยานหลาย เข้าบ้านก่อนครับเข้าบ้านก่อน ลมแห้งลมแห้งครับ
เออพ่อใหญ่เอ้ยไปเลยเด้อไปเลยอีพออีพอ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเด้อ
ไปเลยเด้ออีพอเอ้ย
หากินแบบบ้านๆลมอีสานห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ชื่นพาเลาะเบิ่งลม
ไปก่อนไปก่อนอีพอไปก่อน
บ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย
อ้าวถุงไผ่ถุงไผ่
กลับบ้านกันครับผมกลับบ้านกันครับ
ถุงไผ่กู